ณ กมลาไสย กมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ กำลังดังเลยพี่น้อง กำลังเป็นไวรัลนะคะพี่น้อง กำลังเป็นเรื่องราวที่เว้าถึง ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหว่างหมาดๆ ใหม่ๆ นะคะ ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คน FC สาวน้อย FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ ก็สิมาเว้าเรื่องราวของกมลาไสย เอิ้นถืกอยู่เนาะ อันพอดีบอสโจเพิ่นได้โพสต์ว่าจั่งซี้พี่น้อง ก็เว้าเรื่องราวของสาวน้อยคือเก่านั่นล่ะ แล้วไปเกี่ยวอิหยังกันกับกมลาไสย เพราะว่าเพิ่นไปทำการแสดงอยู่ที่ว่าการอำเภอกมลาไสยเมื่อคืนนี้พี่น้อง แล้วบัดนี้เพิ่นเองก็เลยทัก โพสต์บอกว่า มื้อนี้มาส่งกำลังใจให้อ้ายแหน่เด้อ ซั่น อ้ายมาหม่องน้องๆ มานี่ละ ซั่น อ้ายมาหม่องน้องๆ มาเด้นี่ ว่าซั่น แอดแสนสะท้าน แอดดอกเหมยลำซิ่งพี่น้อง โอ้ยเนาะ บอสโจนะคะ บอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันก็ยังบ่ทันได้ลืมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังคงจดจำกันได้อยู่ แม่นบ่ล่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่บ่อยากให้เกิดขึ้นดอกพี่น้อง แต่ว่าบอสโจเพิ่นก็คิดพ้อพอดีนั่นล่ะเนาะ ของแนวไปแสดงอยู่หั่นเนาะ ก็ย้านซะตั่วแม่นบ่ล่ะ ก็ย้านมันเป็นปัญหาโน่นนี่นั่นหรือเปล่านะคะ บัดนี้แสนสะท้านนะคะพี่น้อง เพิ่นก็มาคอมเมนต์คือกันเด้พี่น้อง เพิ่นได้บอกว่า ปังๆ ครับอ้าย ว่าซั่น แสนสะท้านนี่จริงจังเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ได้เว้าถึง แต่จริงๆ มื้อนั่นนะพี่น้อง มื้อที่เกิดเหตุน่ะ ในมื้อเกิดเหตุคืนนั้นเลยเด้พี่น้อง บอสโจเพิ่นก็ฟ้าวส่งกำลังใจให้น้องชายเนาะ ถือว่าส่ำน้องชายเด้ แสนสะท้านกับน้องเหมยนะคะ สำหรับดอกเหมยนะคะพี่น้อง เพิ่นได้มาทำการแสดงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะ คายอ้อ 1 เพิ่นก็บ่คิดค่าโตจักคะแนนนะ ดอกเหมยนะคะพี่น้อง เพิ่นเองก็ได้ไปทำการแสดงภาพยนตร์ร่วมกับบอสโจนะคะ แล้วเกิดเหตุแบบนี้เพิ่นเองก็ฟ้าวส่งกำลังใจพูดคุยกันนะคะพี่น้อง เอิ้นว่าวิดีโอคอลคุยกันเลยนะคะ ส่ำน้องชายน้องสาวอีกผู้หนึ่งนะคะ ในวงการเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่บ่อยากให้เกิดขึ้นนั่นล่ะเนาะพี่น้องนะคะ ก็ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็แล้วกันนะคะ แล้วก็บ่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีกนะคะ นี่แล้วเพิ่นว่าน้ำเมา กินเข้าไปแล้วนี่ก็บอกความ เว้าไปแล้วก็ความยากบ่มีนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ เอ้า ค่อยแก้ไขกันไปนะคะ ก็สิค่อยดีขึ้นไปดอกนะคะ ผู้ใดเพิ่นเฮ็ดผิดแล้วก็รับผิดไปตามนั้นนะคะ ในส่วนของดอกเหมยและแสนสะท้านนะคะพี่น้อง เพิ่นเองก็เดินหน้าต่อไปนะคะ แต่ก็มีซอแซอยู่เด้พี่น้อง ว่าทางต้นสังกัดเอิ้นลาวกลับไปชกมวยอีกว่าซั่น บ่รู้ว่าลาวสิไปบ่ เดี๋ยวได้ความว่าจั่งใด แอดเพนเองก็สิมาเว้าสู่ฟังอีกดอกนะคะพี่น้อง <laughs> ประมาณนั้นนะ ส่วนเรื่องราวของสาวน้อยนะคะพี่น้อง ไปทำการแสดงก็ บู๊ย พี่น้องเอ้ย อาญะ อาญะบักคัก ทุกสิ่งแนวบอสโจเพิ่นเองก็บอกว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโน่นนี่นั่น โอ้ย แบบว่าลงโตแบบสุดๆ นะคะ แล้วสำหรับมื้อที่ผ่านมาก็คือมื้อเปิดฤดูกาล อย่างน้อยๆ เพิ่นก็ได้รับรู้แล้วว่าอันใดควรจะแต่ง จะเติม จะเพิ่ม จะเสริม จะตัดออก จะเพิ่ม อันใดใส่ เพิ่นก็พิจารณา นั่นคือนับมื้อนับเว็นสิดีขึ้นนั่นเองนะคะพี่น้อง ให้บอกว่ามื้อคืนนี้ก็ถือว่าเป็นงานแรกนะคะ ถือว่าเป็นงานแรกแหกหมานนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ถือว่าเป็นที่น่าประทับใจคนล้นหลามนะคะพี่น้อง และที่สำคัญนะคะพี่น้องก็คือเรื่องราวของเวทีนี่ โอ้ย คักขนาดพี่น้อง แอดเพนเองก็ลงไป เพนก็ประทับใจบ่ต่างกับพี่ๆ น้องๆ ดอกนะคะพี่น้อง ประทับใจที่ได้เห็นภาพอันสวยสดงดงามนะคะ เป็นเวทีอันอลังการนะคะพี่น้อง จอ LED โอ้ย บอกเลยว่าเลิศเลอเพอร์เฟกต์คักพี่น้อง จักสิว่าแนวใด บัดนี้แอดเพนก็ลงไปนะพี่น้องเนาะ เป็นเวทีที่เพิ่นจัดตั้งขึ้นมาแล้ว เพิ่นมียื่นออกไป เหมือนมีเป็นแคทวอล์กนะคะพี่น้อง เหมือนเป็นการเดินออกไปโชว์แบบ โอ้ อลังการพี่น้อง เป็นการโชว์แบบยื่นส่งออกไปให้ใกล้สายหูสายตาพ่อๆ แม่ๆ เพิ่มเติมเข้าไปอีกพุ้นเด้ บอกว่าสุดยอดนะคะพี่น้อง แล้ววันนี้สำหรับเวทีตรงนี้บอสโจลาวเองตั้งใจนะคะพี่น้อง ที่จะให้มันเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ พอแอดเพนลงไป ลาวก็มากดไลค์แล้วพี่น้อง โอ้ย มากดไลค์ตรงไหนรู้บ่ แอดเพนลงไปหลายภาพเด้ บ่ว่าจะเป็นภาพมุมสูง ก็ไปแท็กเพิ่นมา แท็กมาจากสาวน้อยนั่นละ ภาพมุมสูง ภาพเวทียามกลางเว็น เวทียามกลางคืน แอดเพนก็ลงไปเด้ ย้อนไปเบิ่งให้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งให้แน่ แต่ว่าบอสโจเพิ่นมากดไลค์ คือลงไปทั้งหมดสามภาพ สี่ภาพพุ้นเด้ ลาวกดไลค์ภาพเดียวพี่น้อง ลาวกดไลค์ภาพที่มันเป็นภาพที่นิ่งๆ นะคะพี่น้อง แล้วบัดนี้ก็อยู่ในโซนโหมดสีฟ้าสวยงาม ลาวมากดไลค์ ลาวคือสิประทับใจพี่น้องนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของผู้เพิ่นปั้น ผู้เพิ่นสร้างเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นสร้างงานเนาะ ผู้เพิ่นสร้างงาน ผู้เพิ่นคิดค้น เพิ่นเห็นออกมาภาพดี FC เห็นด้วย FC สนับสนุน แล้วก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องราวที่เฮ็ดให้ผู้คนได้รับรู้หลากหลายนะคะ โอ้ย ลาวก็สิภูมิใจของลาวนั่นล่ะเนาะพี่น้อง เอ้า ก็แสดงความยินดีกับบอสโจ สำหรับฤดูกาลนี้ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะคะพี่น้อง เอาแบบว่าอย่าสิได้มีมื้อว่างเลยพุ้นละ ว่างแต่มื้อเดินทางซะไป ก็บ่รู้ว่าตารางงานของเพิ่นออกมาแบบใดนะคะ แต่บอกว่าเต็มเอียดนะคะพี่น้อง ตอนนี้ไปฮอดสิ้นเดือนก็เลยนะคะ เอาเป็นกำลังใจให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง เพิ่นก็แจ้งมาแล้วเด้ว่าเพิ่นสิเปิดวงสองวันที่ 11 ตุลาคมเด้อพี่น้องเด้อ รอเด้อ ก็คือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองนะคะ ต่อไปก็สิเป็นมื้อเปิดลำเพลินโชว์เด้อบัดนี้ ถามว่ามื้อเปิดลำเพลินโชว์ ถามว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิได้ไปบ่ อีหล่าน้อยก็ไปซอยพ่อคือเก่านั่นล่ะนะคะ เอาตามนั้นเนาะพี่น้อง ยินดีกับบอสโจนะคะพี่น้อง ยินดีกับชาวคณะสู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมด้วยจ้ะเด้อ เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ